หนีบกับผัก ทีบาร์ช่วงเนี้ยไม่เรื่องงานก็เรื่องกิน
อืม
ใช่ไหม
แมน
แต่วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันวันนี้เรากินคนละถ้วยที่ร้าน
สถานีก๋วยเตี๋ยว
สถานีก๋วยเตี๋ยว
2XL
2XL ส่งเงินสั่งอะไรไหม
วุ้นเส้น
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นเนื้อเปื่อยน้ำตก
นะ
เส้นเล็กเนื้อเปื่อยล้วน
ของพี่บะหมี่น้ำข้นมั้ง เขียนเองก็ลืมเอง แต่เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันอีกทีหนึ่ง
ขอบคุณครับ
โอ้มีกากเจียวด้วย กากเจียวเขาสั่งเพิ่มได้นะ
ตัวนี้สั่งเพิ่มมา
พี่ว่าไม่ถ้วยเดียว
สั่งเพิ่มอีก
พวกมึงคิดว่าพอเหรอถ้วยเดียวอ่ะ
ไม่หรอก
ไม่หรอก
<laughs> ครับขอบคุณครับโอ้โห เบลเลอร์บาร่าเลยเชียว
เอาวันนี้เอา
อ่ะ หมุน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 เออกูอยากกินแล้ว
อันนี้นะวุ้นเส้น ใครรู้ไหม ของพี่แหละตั้งไว้
ครับผม
วู้ใครกิน
โอ้โหน่ากินจัง แลกกันซะ
อ่ะ
<laughs> แลกกันซะ
หนึ่งสอง
ไม่มีอะไรมากครับ มาดูพวกเรากินข้าวเนี่ยทีนี้แต่บอกไว้ก่อนเลยว่า ถ้าใครชอบในปริมาณหรือการแบบอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็
ชอบความอลังการเนี่ย
ความอลังการเนี่ย อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่
มีใครเอาด้วยไหม
แกเลยกินด้วย ไม่มีปฏิเสธอยู่แล้ว อันนี้เป็นผัก เขาเรียกไปอะไรนะ
หอมเปรย์
เป
ผักชีฝรั่งผักชีฝรั่ง
ฮัลโหล ฮัลโหล how are you how are you
บ้านเราเอิ้นหอมเปรย์
เนี่ยมีอะไรแบ่งกันพวกเรา มีพริก มีพริกกินกับกะปิ น้ำพริกเผา
สำหรับคนที่มาจากภาคอื่นนะครับ อาจจะงงว่า ทำไมเรากินพริกกับกะปิ ทำไมร้านก๋วยเตี๋ยวต้องมีกะปิวางแก้ม
ทำไม
ไม่รู้เหมือนกันแต่อุดรมันมีไง ที่อื่นไม่มีนะ
กูก็นึกว่าจะได้คำตอบอะไรที่มันกระจ่างชัดกว่านี้ อ่ะกิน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  คือถ้าจะให้บรรยายคือว่าอย่างผมกินน้ำข้นใช่ไหมล่ะ คือเป็นหลังๆนี่จะเป็นคนไม่ค่อยชอบปรุงของถุงเงินจะออกแนว เค็มๆเผ็ด
เป็นคนกินรสจัดประมาณนึง
ๆแต่ถ้าดูสีของน้าหนวดน้าหนวดเป็นไงรสชาติ
ของแล้วต้มยำอยู่แล้วไง
โอเคครับ
ต้มยำด้วยฮะ แล้วก็ใส่พริกใส่อะไรครับอีก แหมสีสันสุดยอดจริงๆ ยังจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะ เดือนหน้านี่คือมันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเราก็จะ เริ่มออกนอกสถานที่ได้แล้วบ้างนะครับ เนื่องจากตอนนี้คือหนึ่งพวกเราเองก็ได้รับวัคซีน ไม่ใช่จะไม่ติดนะ ก็มีโอกาสติด แต่เพียงแต่ว่าติดแล้วไม่เจ็บหนักแค่นั้นเอง
ตอนนี้ <coughs> เขาเริ่มเปิดการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นแล้ว
แล้วเราก็
ท่องเที่ยวหลายๆที่ก็เริ่มเปิดกันแล้ว ก็ถึงเวลาพวกเราแหละ
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
ใช่
แต่วันนี้ขอเที่ยวข้างในจังหวัดก่อน
ในขณะที่คนอื่นกำลังอร่อยของผม หมดไปเรียบร้อย
แต่ว่ากินง่ายหน่อยเพราะว่าไม่มีเขา
เออน่าเกลี้ยงนะ
แม้น้าหนวดจะไร้เขา ส่วนเราก็ยังไร้ใคร หายหิวยังครับ
ไม่ได้หิว
อ้าวทำไมหมดชามครับ
แซ่บ
ก็เอาเป็นว่าบะหมี่น้ำข้นเส้นเล็กต้มยำ แต่อะไรก็แล้วแต่ก็อย่าลืมนะครับก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะฮะกด Subscribe กดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามี
มากดหน้าเราก็บอก
สถาน <laughs> อย่ากดหน้าเราก็พอหน้าเบี้ยวหมดนะสถานีก๋วยเตี๋ยว
สถานีก๋วยเตี๋ยว 2XL
2XL นะครับผมเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะถ้าใครอยากจะมาชิมวันนี้พวกเราทีบาร์ก็อิ่มหมีพีมันกันแล้วลาไปเลยแล้วกันนะหนวด
ไปละ
วันนี้สุภาพสวัสดีครับ ขอไปนอนกันนะคลิปนี้